ข้าวต้มมัดพี่น้องจ๋าห่อละห้าบาท เครื่องยังยังอยู่ห่อบ่ทันได้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาห่อข้าวต้ม ก็ขั้นแรกก็ แช่ถั่วเหลืองก่อนนะคะ แล้วก็แช่ข้าว ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะมาหมักหมูนะคะ เครื่องหมักหมูก็จะมีพริกไทยเกลือนะคะ ชูรส รสดีนะคะ แล้วก็ กระเทียมจ้ะพี่น้องจ๋า กระเทียมนำนะจ๊ะ ตำโขลกเครื่องละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะเตรียม หมูไว้ ก็จะใส่หมูประมาณ ครึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ๋า เทลงไปเลยจ้ะ เทหมูลงไปเลยแล้วก็ ตำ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  ให้เครื่อง ให้เครื่องมันเข้ากันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตำให้หมูมันเข้ากันไปเลย ใส่เค็มจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่เค็ม อ่า สาวโรสก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะ ข้าวต้มไส้เค็มใส่หมูจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่มันหลายหลายมันจั่งสิแซ่บ ตำเครื่องเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปนึ่งถั่วก่อนนะคะ หลายขั้นตอนอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวต้ม ไส้เค็ม ข้าวต้มหมูไส้เค็มนะคะ ต้มหมูไส้เค็ม ก็ขออนุญาตเว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่ผสมกันนะคะ ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ นี่ก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วค่อยมาห่อนะคะ จะไปนึ่งถั่วก่อนนะคะ ไปเช็ดใบตองก่อนนะจ๊ะ ปิดฝาไว้ ไปตัดใบตองมาจ้ะพี่น้องจ้ะ ร้อนหลาย
นี่
มาเบิ่งถั่วที่ เรานึ่งไว้นะคะพี่น้องจ๋า ก็จะซิกก่อน ให้มันฟูๆนะคะพี่น้องจ๋า บ่มีคนถ่ายให้จับมือกล้องเอง ซิกซิกซิกก่อนจ้ะพี่น้อง ซิก นี่ ซิกอีกข้างหนึ่งก่อน ให้มันฟูๆจ้ะพี่น้องจ๋าค่อยเอามาเฮ็ดข้าวต้มนะคะ นึ่งสุกแล้วพี่น้องจ๋า ก็มาผึ่งลมอุ้ยเหี่ย ผึ่งลมให้มันเย็นนะคะพี่น้องจ๋าครึ่งกิโล ถั่วครึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ๋า ผึ่งลมให้มันเย็นนะคะ ผึ่งพัดลมไว้ให้มันเย็นแล้วนะคะเราก็มาใส่น้ำตาลกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ประมาณ นี่แหละค่ะทัพพี หนึ่งนะคะ สองพอค่ะ บ่ให้หวานจนเกินไปนะคะ คนให้มันเข้ากัน ก็จะ เตรียมมาห่อข้าวต้มกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวโรสพาแซ่บอีกคือเก่านะคะมื้อนี้สาวโรสก็สิพามาห่อข้าวต้มค่ะห่อข้าวต้มใส่หมูสูตรโบราณนะคะก็จะ อันพร้อมวิธีเฮ็ดนะคะ พี่น้องจ้าตั้งแต่ตัดใบตองพู้นล่ะค่ะเนาะ การนี่ก็คือใบตองนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ก็จะเฮ็ดใบน้อยแบบนี้ไว้นำนะคะ ก็จะกล้วยกันแบบนี้นะคะพี่น้องจ๊ะ สำหรับไผที่ห่อบ่เป็นเด้อค่ะคันสำหรับที่คนห่อเป็นก็ บ่เป็นหยังนะคะก็ให้ เบิ่งนำกันได้นะคะ ก็ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรแบบปู่ย่าตายายค่ะ แต่รุ่น คุณยายเพิ่นเฮ็ดนะคะคุณยายเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ ก็เรียน เรียนรู้กันมานะคะ จน ฮอดลูกฮอดหลานนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นไส้หมูสับนะคะ หมูบดค่ะพี่น้องจ๋าเนื้อหมูกับ หมูกับน้ำมันหมูนะคะบดใส่กันนะคะ ก็หมัก หมักใส่กระเทียมพริกไทยนะคะ ให้มันหอมพริกไทยเนาะค่ะเนาะ ใส่เค็มอะ ใส่เค็ม ข้าวต้มหมูใส่เค็มจ้ะพี่น้องจ๋า มันสิเค็มโพดเนาะ ใส่หลายก็มันย้านมันเค็มโพดจ้ะพี่น้องจ๋า ล้างมือแล้วค่ะ ก็จะมาห่อกันเลยค่ะ พี่น้องจ๋า ที่ห่อข้าวต้มข้าวต้มมัดนะคะ สูตรนี้ก็สิบ่ได้ใส่บักพร้าวเนาะค่ะเนาะน้ำมันหมูก็มัน แต่ว่าข้าวเราก็ต้องแช่ไว้นะคะ ข้าวนี่เราสิแช่ไว้ ก่อนให้มันจั่งสุกเร็วนะคะพี่น้องจ๋า วิธีมัด ข้าวต้ม หมู ก็แบบแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เฮ็ดขายก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดกินก็ได้นะคะ สร้างรายได้ได้พร้อมนะคะ ว่าสาวโรสก็เฮ็ดขายคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ห่อละห้าบาทจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บเลยค่ะสูตรนี้ นัวพอดี มื้อนี้ก็ พามาเฮ็ดข้าวต้มหมู บ่ได้กินตำบักหุ่งค่ะมื้อนี้ เนี่ยเขาสั่งข้าวต้มค่ะก็เลยเฮ็ดคลิปอั่น เฮ็ดข้าวต้มไปเลยนะคะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตนั่งแบบบ่สุภาพนะคะนั่งแบบเนี่ย นั่งแบบพับเพียบนะคะห่อข้าวต้มเนาะ ห่อข้าวต้มมัด สูตรนี้แบบ แบบ อันมื้อนี้ก็มีวิธีทำนำนะคะมีวิธีทำห่อข้าวต้มมัดข้าวต้มหมูแซ่บแซ่บจาก ข้าวต้มมัดแบบโบราณนะคะพี่น้องจ๋าข้าวต้มหมูแบบบ้านบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็ เฮ็ดกินเองแซ่บนำค่ะก็ อั่น สาวโรสก็ จะเอาไปขายนำนะคะก็เฮ็ดคลิปนำเนาะ ก็ มาจ้ะพี่น้องข้าวต้มสุกแล้ว ก็ต้มไปนำนะคะห่อไปนำ จะมากินให้เบิ่งนะคะข้าวต้ม ข้าวต้มไส้เค็มข้าวต้มหมูจ้ะพี่น้องจ๋า สูตร สูตรยายนะคะสูตรยายสูตร ตั้งแต่เก่าแต่เดิมนะคะ มันคือร้อนร้อนเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ไส้เค็มจ้ะพี่น้องจ๋า เอามาเด้อจ้ะมากินนำกัน อืม ร้อน ร้อนมาก อืม อืม เป็นเด็กน้อยเพิ่นเพิ่น อั่น ผู้เฒ่าเพิ่นสิเฮ็ดให้แบบนี้ ตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ แซ่บหวานมัน หวานนิดหนึ่งนัวค่ะจะออกนัวนัวนัวหลายกว่านะคะ อืม แบบแซ่บ หอม ต้มไปนำห่อไปนำ อืม แซ่บเลยพี่น้องจ้า ก็คลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโรสพาแซ่บนำเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ